พูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็กิจกรรมในวันนี้ครับเป็นกิจกรรมที่เราอยากจะเอ่อเฉลิมฉลองการเปิดร้านใหม่ของเรานะครับ ก็เราเปิดร้านเอ่อวันนี้เราจัดกิจกรรมเปิดร้าน Grand Opening Skechers The Mall งามวงศ์วานนะครับ ก็เรามีกิจกรรมคือเอ่อช่วงเช้าเนี่ยเรามีการแจกคูปองไปนะครับเอ่อยี่สิบ ห้าสิบใบทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งส่วนลด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ ห้าร้อย บาท ก็จริงๆ หลักๆ คือเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาดูว่าเออร้านเนี้ยที่เราเปิดเนี่ยเป็นแบบคอนเซ็ปต์ใหม่ของร้านของของ Skechers เรา แล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายมากๆเลย มีทั้งแบบเสื้อผ้ารองเท้านะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยครอบคลุมทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นทุกกลุ่มลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งจริงๆร้าน Skechers ตรงนี้น่าจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในละแวกของนนทบุรีแล้ว
ใช่จริง
ใช่ค่ะในละแวกนี้นะคะ
ครับผม
ๆถือว่าตอบโจทย์สำหรับชาวนนทบุรี
ใช่
อืม แล้วคอนเซปต์ อ่า หรือว่าแคมเพนเองอะครับ แล้วก็คอลเลกชันต่าง ๆ มีอะไรยังไงบ้าง
อ่าจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องคอลเลกชันนะครับ ก็อยากชู สาม ตัวเด่นๆ แล้วกัน ก็ตัวหนึ่งเป็นตัว Hello Kitty นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเป็นตัว Jeremy Ville ที่ผมแล้วก็น้องก้าวหน้าใส่นะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดคือเอ่อคอลเลกชันกับคุณมิวศุภศิษฏ์นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณ display ด้านหน้านะครับ ก็ สาม ตัวเนี้ยเป็น สามคอลเลกชันที่เป็นเอ่อคอลเลกชันใหม่ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะเอ่อนำมาให้กับลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันนะครับ แต่จริงๆแล้วนอกจาก สาม คอลเลกชันซึ่งเป็นคอลเลกชันหลักของเรา จริงๆ เรายังมีสินค้าอื่นๆ ซึ่งเป็นแบบ key ของเราที่ขายดีมากๆ อย่างเช่นแบบรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินนะครับ ซึ่งก็เรายังมีสินค้าให้ลูกค้าเลือกช็อปได้เยอะแยะมากมาย
อือฮึ
ซึ่งด้วยเทคโนโลยีนี่คือจริงๆเนี่ยรองเท้านี่มันใส่สบายมากใช่ไหมคะคือแบบยืนนานๆเดินนานๆเนี่ยด้วยเทคโนโลยีมันช่วยทำให้เราสามารถที่จะเอ่ออยู่ได้นานมากเพราะว่าด้วยมันมันใส่สบายใช่ไหมคะ
ใช่คือจุดเด่นของ Skechers อย่างหนึ่งคือน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เอ่อทุกรุ่นรองเท้าเนี่ยคือเรามีเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นแบบตัว insole ตัว outsole แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยคือเป็นวัสดุอย่างดีก็ถ้าใครได้ลองเอ่อใส่ Skechers ดูน้อยคนนะครับที่จะไม่ซื้อจริงๆ คืออยากให้มาลองใส่แล้วก็ลองเลือกจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีสินค้าที่แบบมันใส่สบายจริงๆนะ
ครับผม อ่า ด้านของน้องบ้างดีกว่าวันนี้มาเป็นไงบ้างครับผมได้ใส่คอลเลกชันด้วย
ครับ ดีใจครับ ใช่แล้วก็จริงๆ ได้ร่วมงานกับพี่ๆ Skechers ซี อาร์ ซี แบบบ่อยมากๆ แล้วก็ได้มีโอกาสใส่ Skechers ตลอดอยู่แล้วฮะเรียกได้ว่าเกือบทุกงานเลยจนแฟนคลับแซวว่า
อืม
ว่าวันนี้ก็ใส่ Skechers อีกแล้วอะไรฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าใส่สบายมากๆ แล้วก็ไปทำงานหรือว่าไปทำธุระต่างๆเนี่ยสามารถใส่สบายแล้วก็เอ่อสามารถ mix ได้กับทุกลุคครับผม
อืม แล้ววันนี้เองธีม อ่า ในในในคอลเลกชันของเราที่เราใส่
ใช่ครับ วันนี้ใส่คอลเลกชัน Jeremy Ville
อืม เป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากๆครับ
เข้ากับตัวเราไหม?
พอ ใช่ครับ ก้าวก็ชอบใส่แบบนี้นะแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็พอได้มาใส่ตัวเนี้ยลายก็น่ารัก แล้วก็กางเกงหยิบใส่ได้กับทุกตัวในตู้เลย
อื
<laughs> เป็นเสื้อที่ใส่แบบได้กับหลายๆตัวมาก
ม ครับผม งั้นเชิญชวนให้ ให้ อ่า ลองมาดูคอลเลกชัน สาม คอลเลกชันนี้หน่อย
ใช่ครับก็สำหรับ Skechers นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาหาซื้อหาใช้กันนะครับ เพราะว่า เก้าใช้เองก็ ดีมากๆครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองครับ
ครับ อ่า ทางผู้บริหารครับผม ฝากถึง อ่า แคมเปญในครั้งนี้
ก็จริงๆสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็อยากฝากถึงชาวนนทบุรีเลยนะครับว่าจริงๆ store เนี้ยเป็น flagship store ของชาวนนทบุรีนะครับก็อยากให้มาลองเลือกซื้อเลือกใช้สินค้า Skechers กันคือเรามีสินค้าเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ store เนี้ยเป็น store ที่เรียกได้ว่าเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ของเราจริงๆเรา เอ่อมีพนักงานมีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็เอ่ออยากให้มาลองเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีแคมเปญอะไรส่งท้ายปีด้วยไหมครับ สำหรับ Skechers เอง
ก็จริงๆ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง Black Friday ใช่ไหมคะคือถ้ามาซื้อช่วงนี้เนี่ยซื้อหนึ่งคู่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าซื้อสองคู่ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่คือแล้วสองคู่ที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเป็นสินค้าใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แบบเราคืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆ
คือจริงๆแล้วอยากจะอยากจะบอกอย่างคือจริงๆชุดนะคะตอนนี้มันมีชุดของเด็กด้วยเพราะฉะนั้นตัว
อืม
Hello Kitty เนี่ยเราสามารถที่จะ match กันได้
ใส่เป็น
แม่กับลูกใส่ด้วยกันได้นะ
ใส่เป็น buddy คู่แม่ลูกได้ครับแล้วก็รองเท้าก็เหมือนกันเราก็มีตัวที่มันเป็นแบบ mix and match กันได้
อืม โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว อินเสิร์ต สักครู่นะครับ